เริ่มจากยืนแยกขากว้างเท่าช่วงสะโพก ย่อลง ประสานมือ แขม่วหน้าท้องไว้ทุกครั้งที่เราทำท่านะคะ ตลอดการทำท่าหายใจเข้าลึกออกยาว ไม่กลั้นหายใจ ประสานมือเอาไว้จะได้ไม่เมื่อยแขนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูมุมด้านข้างกันบ้าง แยกขาออกเหมือนเดิม ม้วนก้นกบแขม่วหน้าท้อง ประสานมือเหมือนเดิมแล้วย่อลง ทำ 20 ครั้งต่อ 1 เซต ทำ 3-5 เซตต่อวันนะคะ ย่อลง เดี๋ยวเรามาดูต่ออีกท่าหนึ่งกันเลย ยืนแยกเท้ากว้างเท่าช่วงสะโพกเหมือนเดิม เขย่งปลายเท้าขึ้นให้สูงที่สุด เหยียดแขนตรงมาด้านหน้าในระดับหัวไหล่ แขม่วหน้าท้องทุกครั้งตลอดการเข้าท่า จากนั้นค่อยๆย่อลง ย่อลงช้าๆ ขณะย่อให้เขย่งส้นเท้าเอาไว้ ทรงตัวไว้ ทรงตัวหายใจเข้าลึกออกยาวตลอดการเข้าท่าไม่กลั้นลมหายใจ นับ 1 ถึง 20 เบาๆ ถ้าทำได้ให้ย่อลงไปอีก จากนั้นยืนขึ้น วางส้นเท้าลงแล้วเช็คข้อเท้าสะบัดสะบัดนิดนึง เดี๋ยวเรามาทำซ้ำอีกหนึ่งรอบในแนวมุมด้านข้างกันบ้าง ยืนแยกเท้ากว้างเท่าช่วงสะโพก เหยียดแขนไปในแนวระดับหัวไหล่ แขม่วหน้าท้องทุกครั้ง ยกส้นเท้าขึ้น เขย่งปลายเท้าให้สูงที่สุด จากนั้นค่อยๆย่อลง ย่อลง มีสมาธิอยู่กับลมหายใจของตัวเอง แขม่วหน้าท้อง เกร็งต้นขาเอาไว้ นับ 1 ถึง 10 ในใจ ถ้าทำได้ให้ย่อลงอีกเพิ่มมากขึ้น ค่อยๆยกขาขึ้นแล้ววางส้นเท้าลง ท่านี้จะช่วยบริหารหน้าท้องโดยเราเริ่มจากการทำท่าแพลงก์ แขม่วหน้าท้องไว้ โก่งสะบักขึ้นมา จากนั้นนำมือซ้ายมาแตะไหล่ขวา มือขวาไปแตะไหล่ซ้าย สลับทีละข้าง 20 รอบนะคะ ต่อ 1 ยก หรือถ้าใครจะทำมากกว่านั้น 30 รอบถึง 50 รอบก็ได้